แต่จริงๆลูกค้าลูกคือ
ลูกคือ
ซื้อไปสาม
ลูกโค
<laughs> ซื้อไปสามเครื่องเลยนะ
เฮ้ยอ่ะ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทนะ
แต่ว่าอีกเครื่องนึงอ่ะมันมันจะไม่เหมือนไอ้สองเครื่องนี้ อีกเครื่องนึงอ่ะเอาไปแพ็คแล้ว
ใช่ อ่าฮะ
แต่ว่าสองเครื่องเนี้ยมันเหมือนกันเดี๋ยวมาพูดพร้อมกันสองเครื่องเลยนะฮะสองเครื่องนี้ราคาเครื่องละ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในเคส Cooler Master Elite สามร้อย Steel ซึ่งเป็นเคสหน้าตาธรรมดาธรรมดาเลย ก็ไม่มีฟงไม่มีไฟอะไร
ใช
เพราะว่าสำหรับตัวเคสเขาเนี่ย
่
original เขาเลยเนี่ย ก็คือไม่มีพัดลมไฟมาให้เลย มีพัดลมธรรมดามาให้ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ จากแบรนด์ Cooler Master ซึ่งมันก็จะเป็นเคสที่ถามว่าไม่มีไฟเนี่ยมันดีไหม มีไฟไม่มีไฟมันไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีแล้วแต่ความชอบเนี่ยไฟมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่หลายคนก็อาจจะเบื่อไฟแล้วก็ได้นะครับอย่างส่วนตัวช่วงนี้ก็ไม่ชอบไฟแล้วแสบตาอ่ะเดี๋ยวมาดู
อืม
สามหมื่นเจ็ดพัน ได้อะไรกันไปบ้างสำหรับ สอง เครื่องนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม เลยนะ สอง เครื่องเหมือนกัน